นี่เด้อค่ะ ฟักทองห้าร้อยกรัมสุเอามาหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเช็คฟักทองกันเนาะค่ะเพื่อนๆสุคิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะอุ้ยเหลือง เพราะว่าสุเอาล่องเอาซอนจิ้มลงเบิงน่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนได้แล้วค่ะ ค่ะเพื่อนหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสุก็ เอาออกมา แล้วสุก็จะปล่อยให้เขาไว้ให้เย็นตัวเด้อค่ะเดี๋ยวเขาจะมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมกันเด้อค่ะนี่ มีฟักทองเด้อค่ะ มีบักพร้าวทึนทึก แล้วก็กะทิเด้อค่ะ มีเกลือ มีน้ำตาลบักพร้าว แป้งมัน แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงเด้อค่ะที่ซูจะใส่เนาะค่ะเนาะส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ ช่วงที่เราจะไปผสมเครื่องขนมนะคะ ซูจะมาหนึ่งถ้วยตะไลก่อนเด้อจ้าทิ้งไว้ให้เขาห่อนก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่เด้อค่ะเพื่อนแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยเด้อค่ะ ซูก็จะเทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งมันเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ ใครมีแป้งอ่าเท้ายายม่อมก็ใส่ได้เด้อค่ะ อย่างละครึ่งอันนี้แป้งมันสูใส่เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อน แล้วซูก็จะใส่เกลือด้วยค่ะเพื่อนนี่ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะเพื่อน <laughs> เฮ็ดเบื้องหมองกลางๆเนี่ย น้ำตาลเด้อค่ะเพื่อนน้ำตาลอ่า ครึ่งถ้วยตวงค่ะซูใส่น้ำตาลไส้แดงด้วยค่ะเพื่อนไผมีน้ำตาล ไส้ขาวหรืออีหยังก็ใส่แล้วแต่เพื่อนๆก็ดัดแปลงเอาเนาะค่ะเนาะซูมีน้ำตาลไส้แดงค่ะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็นี่เลย น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะหรือเรียกอย่างกับน้ำตาลบักพร้าวนี่ล่ะค่ะเพื่อนซูมันแข็งซูเอาไปเวฟ ให้มันอ่อนหน่อยนึงค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปโหลดค่ะ หลังจากนั้นซูก็จะนวดทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเด้อค่ะเพื่อน โอ้ คนทุกอย่าง ให้เขาเข้ากันก่อน หลังจากทุกอย่างซูคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วซูก็จะมาใส่นี่เด้อค่ะ หัวกะทิหนึ่งถ้วยตวงค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปโหลดนี่ เทลงไปเลย แล้วก็นวดเขาให้เข้ากันเด้อค่ะเพื่อน ฟักทองถูใส่ที่หลังเด้อค่ะ สุยังไม่ได้บดฟักทองอยู่ มันบดบ่ยากหรอกค่ะค่ะมันนึ่งสุกแล้ว สุก็ทำกินบ่อยอยู่ค่ะเพื่อนเฮ็ดกินบ่อยอยู่แต่บ่ค่อยได้เฮ็ดลงคลิปวิดีโอพอดีมื้อนี้ซื้อฟักทองมาหลายค่ะเพื่อน ซื้อฟักทองมาไว้ถ้าแกงมาไว้ถ้าเฮ็ดแนวกินสูสูมักกินฟักทองเนาะค่ะเนาะสูก็เลยเออ คิด อยากกินของหวานบ้างนะคะ นวดทุกอย่างให้เข้ากัน นี่เด้อค่ะหลังจากทุกอย่างเข้ากันดีเราก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรามาบดมันกันเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมันสุเนาะ เทใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ สุก็จะใส่ส้อมด้วยค่ะเพื่อน บดเขา <laughs> สุบ่มีแนวบด เดี๋ยวแนวบดกด คนอื่นเขาจริงๆแล้วเราก็ใส่มือก็ได้เนาะค่ะเนาะบด ง่ายด้วยแต่ว่าเอาช้อนนี่แหละค่ะ ฟักทองเหมือนจะมั่นมากๆเลยค่ะเพื่อน นี่เด้อค่ะเพื่อนบดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็บ่ต้องบดเขาละเอียดซะจน มากมายแล้วค่ะให้เขามีรสให้เขามีไอ้เนื้อฟักทองบางก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ นี่เลย แต่เหมือนฟักทองเขาหลายมากเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูจะค่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะเพื่อน ฟักทองเขามันเข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆชูเติมน้ำกะทิไปหน่อยนึงแล้วค่ะนี่ แบบว่าเขาจะได้แบบข้นง่ายเนาะค่ะเนาะให้เนื้อเขาแบบ ประมาณส่ำนี้ค่ะเพื่อนเห็นบ่ แล้วหลังจากนั้นซูก็จะใส่นี่เด้อค่ะ มะพร้าวทึ่นทึกลงไปค่ะเพื่อน ทยอยใส่ลงไป เดี๋ยวคนซะก่อน ใส่เบิดเลยค่ะเพื่อน หน่อยเดียวนึง จะได้แซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเพื่อน คนทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนซูก็ได้นึ่งถ้วยตะไลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นบ่ค่ะ ให้เขาห่อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาตักฟักทองใส่เลยค่ะ ซูก็ได้ตักใส่ถ้วยตะไลเด้อค่ะนี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ เรียบร้อยพร้อมนึ่งเด้อค่ะซูจะแบ่งเป็นสองสองส่วนเนาะค่ะอีกส่วนหนึ่งซูก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาสินึ่งบ่สุกเขาก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะซูจะวางเป็นสองชั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อน ซูเฮ็ดเป็นสองชั้นเนาะค่ะเนาะจะได้ทั่วถึงจะนึ่งเขาไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนจนเขาสุกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่แหละค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเขาสุกบ่ เนาะค่ะเนาะ อู้ <laughs> ฟูจนหล่นจนเหลือพี่น้องเอ้ยสูใส่หลาย พุ่นน่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นบ่ค่ะสูคิดว่าเขาน่าจะสุกง่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสูจะมาเบิ่งด้านล่างเนาะค่ะ นี่คือด้านล่างค่ะเพื่อน <laughs> จนหล่นจนเหลือพี่น้องสูใส่หลายแห้งเบิ่งพุ่นน่ะ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะใส่หลาย กระแสบของเฮาล่ะค่ะเพื่อนนี่ เฮ็ดไปแล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวเรามาเบิ่งชุดที่สองกันค่ะ นี่ค่ะ พลาสติกซิลิโคนเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ได้คือกันนี่ หลากหลายสี ซื้อมาเฮ็ดไอ้ขนม มันก็นึ่งได้ค่ะมันทนความร้อนเนาะค่ะเนาะเราก็เอามาทดเอามาดัดแปลงเอา นี่ค่ะ ได้หลายถ้วยอยู่ด้วยค่ะเพื่อน เดี๋ยวสุจะมาใส่บักพร้าวเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเอาไปนึ่งกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ออกมาสวยเหมือนกันจ้า
That is the highest daily total we've had really since this second wave started. And in the top twenty worst areas for infection, uh, which is dominated by the north and the northwest, both South Staffs and Dudley now make an appearance. So those
มาค่ะเพื่อน <laughs> สุเฮ็ดยามมื้อแลงเด้อค่ะเพื่อน แล้วก็กระทิ้งไว้ให้เขาเย็น เดี๋ยวซูมาชิมให้เบิ่งตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อน เห็นบ่ค่ะนี่ เดี๋ยวซูชิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แกะออกง่ายๆค่ะเพื่อนนี่ เห็นบ่ค่ะ สวยงาม อืม อืม มันเย็นแล้วถ้าเกิดว่าผู้ใดสิอุ่นใส่ไมโครเวฟแป๊บหนึ่งกินได้อร่อยค่ะเพื่อน มันบ่แข็ง ฟักทองสุมันมากเลยอันเนี้ย อืม ใส่เหนียวแกะง่าย อืม กำลังว่าสิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวมาชิมอันนี้เป็นเพื่อนได้กิน อุ้ย แกะออกง่ายมากเพื่อนๆ เบิ่งมันนั่นเพื่อน <laughs> น่ากินบ่ บ่ค่อยชัดปานใดค่ะเพื่อน อืม อร่อย ฟักทองเขามันมันเพื่อน อร่อยสุดๆเลย รสชาติเขากำลังพอดีมากเลยค่ะเพื่อนบ่หวานจนเกินไปแล้วก็ ฟักทองเขามันมันก็อร่อยเนาะค่ะเนาะ กินบ่เบิดก็สามารถแช่ ช่องแข็งแช่ไว้ก็ได้แล้วเอามาละลายแล้วก็มาอุ่นใส่ไมโครเวฟ หรือจะเอามานึ่ง ก็กินแซ่บได้คือเก่าค่ะเพื่อน อืม เอาละค่ะเพื่อน เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ